สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะกล้วยจะพามาดู Ford ฮะ ปี 2013 เปิดตัวแค่ 439 ฮะ ฟังไม่ผิด 439 Ford คนพันแกร่งครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ข้างในนะครับ สำหรับคันนี้ฮะ ดู Ford คันนี้ฮะ ใหม่มากๆเลย ใหม่มากๆเลย ปี 2013 ฮะน็อตไม่มีขยับเลย น็อตไม่มีขยับสักตัวนะฮะ ดูฮะ ใหม่มากๆเลย ดูทะเบียนไว้นะฮะ คันนี้เปิดแค่ 439 นะ เครื่อง 2.26 เกียร์นะ ฟอร์ดจะเป็น 2.26 เกียร์นะ 4 ประตูนะ 4 ประตูฮะ ฟอร์ดรถ 4 ประตูนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรอบรถกันครับ สวยมากๆเลย สวยมากๆจริงครับ สวยจริงฮะ สีนี่สวยเลย วันนี้เอาฟอร์ดมาให้ดู3คันนะฮะ3คัน คันนี้สวยมากๆ ฮะ มาดูภายในกัน ดูเลขไมล์ฮะ ใช้งานแค่แสนโลแสนโลครับ ข้างหน้าข้างในสวยมาก ใหม่มากเป็นเบาะหนังนะ เบาะหนังรอบคัน อุปกรณ์ครบ เบาะหนังรอบคันฮะ คันนี้เปิดแค่ 439 นะ 439 ครับ ดูเบาะฮะ ดูภายในครับ สวยไหม สวยมากๆเลย สวยจริงๆฮะ ซื้อทำไมป้ายแดง ซื้อทำไม ถูกกันเป็นครึ่งหนึ่ง สำหรับคันนี้นะฮะ ปี 2014 ครับ แต่คันนี้จะดูมาดหรูหน่อย คันนี้เปิดอยู่ที่ 499 นะ 4.99 แสนนะฮะ 499,000 ว่ากันเอง ดูน็อตฮะ ดูใหม่มาก คันนี้จะดูหรูหน่อย หรูหน่อย คันนี้จะมี แครี่อยู่ข้างหลังด้วยฮะ เป็นไฮดรอลิก หรูเลย ดูดีมากเลย ทรงเขาเรียกฟอร์มดีฮะ คันนี้ฟอร์มดีมากๆฮะ เห็นไหมฮะ มีเป็นที่ปิดแบบไฮดรอลิกนะฮะ กดได้นะฮะ ดูครับ สวยมากครับ สวยจริงๆครับอันนี้สวยจริงๆ สวยมากๆครับ ไปดูเลขไมล์กัน แสนโลครับ แสนโล แค่แสนโล ดูครับ ใหม่กิ๊กๆเลย ใหม่มากๆ ใหม่จริงๆครับ ใหม่จริงๆเลย สวยมากฮะ สวยจริง สวยจริงครับ ซื้อทำไมป้ายแดง นี่ฮะ สวยจริงครับวันนี้สวยมากๆฮะ สำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้เปิดตัวที่ 499,000 เหมือนกันครับ 499,000 ครับ ปี 2014 คันนี้ปี 2014 ครับ สวยมาก คันนี้สีขาวสวยเลย สวยมากๆเลย สวยจริงๆ สวยมากๆครับ สวยมากครับ สวยจริงๆฮะ สวยจริงครับ สวยครับ สวยจริงฮะ สวยมากๆครับ คันนี้ดูโดยรวมสวยเลย คันนี้ฟอร์มสวยมากเลย ฟอร์มดีมาก สวยจริงฮะ สวยจริงๆฮะที่นี่น็อตไม่มีขยับนะ น็อตไม่มีขยับนะฮะ สวยจริงฮะโดยรวมแค่ 499,000 บาทฮะ ซื้อทำไมป้ายแดง ซื้อทำไม รถสวยจริงๆฮะ สวยมากๆ ดูเลขไมล์กัน คันนี้ใช้งานมาพอสมควร ใช้งานมาพอสมควรครับ 200,000 โล ใช้งานมาพอสมควรฮะ บอกเลยนะฮะ รถที่นี่นะฮะ เครื่องเกียร์เพลามี warranty นะฮะ ดอกเบี้ยถูกที่สุดฮะ รถไม่มีย้อมแมว สวยที่สุด ถูกที่สุด ดีที่สุด ที่นี่ที่เดียวครับเบสคาร์ออโต้วันนี้สวัสดีครับ